ถึงเราจะไม่แงนมองขึ้นไป แต่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยดวงดาวก็ยังคงจ้องมองพวกเราตลอดไป อ้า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 เออทำไมรายงานกับวิทยานิพนธ์ถึงยังเขียนไม่เสร็จไม่สิ้นสักทีล่ะเออทำไมกันนะ ฮะฮะเฮ้เฮ้ย เฮ้ยอะอืมดาราคุ้มครอง อย่ามารบกวน ดาราฉายแสงเพื่อฉัน เฮ้ยอะ เอ๊ะ คุณมาที่นี่ได้ยังไง ฉัน